ครับต้องบอกว่า เกมความมันในรุ่นต่อไปนี้นะครับ ต้องจับตาดูกันให้ดีๆ กลับมาสู่ในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี
เปลี่ยนยางด้วยนะลูก เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยาง
กลับเข้ามาสู่รายการ M M F FMSCT Thailand Supercross นะครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี นะครับ รายชื่อนักแข่งนะครับตอนนี้ครับหมายเลขสิบครับรัฐพลกุลบางครับปราจีนบุรีวิศรุตสารางามครับ อิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอ็กซ์ ครับสุรินทร์ณัฐพลปัญญาเครือครับเสียน้องสิงห์สองฝั่งลำปางสอนสิริเจริญสุขครับปกเป๊กครับ ยามาฮ่าหังมอดิฟายยาน้ำระดมพลสานีไทยยนต์ช้างฟาร์มจันทบุรีครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับจิรัตน์วรรณรักษ์นีโม่ครับ เค ที เอ็ม อิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอ็กซ์ ครับปทุมธานี เจ็ดสิบเก้าครับเศรษฐพงษ์เมฆมนครับ ยามาฮ่าชัยภูมิเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ศรีปัดครับฮอนด้าเฮียประเทือง ประเทืองมอเตอร์อุบลราชธานีอำนาจเจริญครับ หนึ่งสี่สี่ครับคมกริชจูมชนะครับ พี ที ที Challenger ข้าวต้มหน้าอำเภอนิ่มมินิมาร์ท นครราชสีมาครับ เอาละครับตอนนี้ป้าย สตาร์ท ชูขึ้นแล้วครับ กล้องจับไปอยู่ที่หมายเลขสามสิบห้าครับนี่ครับณัฐพลปัญญาเครือครับ จากทีมเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับ อันดับคะแนนในรุ่นนี้นะครับคะแนนสะสมตกไปอยู่ที่จิรัตน์วรรณรักษ์ครับ มีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนนครับ อันดับสองจะเป็นสอนสิริเจริญสุขครับ คะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดคะแนนครับ แล้วก็วิศรุตสรางามครับ เก้าสิบสามคะแนน สิบห้าวินาทีครับ เกมการแข่งขันสนุกสนานเร้าใจในรุ่นนี้ครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี เอาละครับออกตัวเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวต้องชมกันดูครับตอนนี้ว่าใครจะเป็นผู้นำแต่ออกมาเห็นไกลๆตอนนี้นะครับน่าจะเป็นหมายเลข มาแล้วครับนี่ครับสี่สิบเจ็ดครับ สี่สิบเจ็ดครับสอนสิริเจริญสุขครับขึ้นมา ขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มเลยครับสำหรับสอนสิริเจริญสุขและลูกนี้ไม่โดดครับ ไม่โดดครับคนเป็นที่สองตอนนี้เข้ามาเข้าลายในเข้ามาคือใครครับ เอาละครับหมายเลขสิบเก้าครับตอนนี้ครับวิศรุตสารงามกลับขึ้นมาเป็นผู้นำครับตามด้วยสอนสิริเจริญสุขครับและก็ตามด้วยสามสิบห้าครับณัฐพลปัญญาเครือครับหรือว่าน้องปลื้มครับจากเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับ กล้องยังจับอยู่ที่หมายเลขสิบเก้าครับตอนนี้ น้องเหนือครับวิศรุตสารางามครับ เอาละครับที่สองจับมาที่สามที่สี่จะเป็นจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับ จาก เค ที เอ็ม อิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอ็กซ์ ครับ น้องวิศรุต ตามด้วยหมายเลขสามสิบห้าครับ และ นี่ครับหมายเลขสิบเก้ายังเป็นผู้นำอยู่ครับ วิศรุตสารางามนำยาวไปเลยครับ ส่วนที่ตามมาเป็นหมายเลขสิบห้าครับสามสิบห้านะครับขออภัยครับณัฐพลปัญญาเครือครับ หมายเลขสิบเก้ายังนำยาวอยู่ครับตามด้วยหมายเลขสามสิบห้าและก็หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับก็คือสอนสิริเจริญสุขครับ ส่วนหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนั้นยังตามอยู่ครับกล้องตามจับอยู่ที่หมายเลขเอ้าหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับตอนนี้ตามหลังอยู่แล้วครับตอนนี้ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ ต้องดูให้ดีครับตอนนี้ ที่หนึ่งยังเป็นหมายเลขสิบเก้า ที่สองยังเป็นหมายเลขสามสิบห้า สามสิบห้าผ่านไปครับแล้วตามด้วยนี่ครับสอนสิริเจริญสุขแล้วก็นีโม่ครับนีโม่จิรัตน์วรรณรักษ์ส่วนที่ตามหลังนีโม่นั้นเป็นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับรัชชานนท์ศรีปัตครับ โอ้โหต้องบอกว่า เกมการแข่งขันรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะมันและดุเดือดจริงๆครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดตามดมกลิ่นขึ้นมาแล้วครับสอนสิริเจริญสุขต้องหนีแล้วครับ สอนสิริเจริญสุขต้องหนีครับเจ็ดสิบเจ็ดมาแล้วครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับนีโม่ครับ และตามหลังนีโม่มานะครับก็คือหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ หมายเลขเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ศรีปัตครับ เอาละครับนีโม่เข้าลายในครับสอนสิริอยู่ลายนอกครับและนีโม่สลับเข้ามาลายในอีกครั้งหนึ่ง สอนสิริเจริญสุขครับยังเป็นผู้นำ นีโม่อยู่นะครับตอนนี้ เอาละครับกล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดเช่นเดิมครับ หมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือครับ หมายเลขเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ครับหมายเลขสามสิบห้า นี่ครับณัฐพลปัญญาเครือครับ ขึ้นมาแล้วสอนสิริตามติดแล้วครับสอนสิริต้องเข้าลายในครับแน่นอนครับสอนสิริครับตามสไตล์ครับขึ้นลายในมาแล้วครับขึ้นหมายเลขสามสิบห้าขึ้นมาแล้วครับณัฐพลปัญญาเครือครับโดนแล้วครับ โอ้โหแล้วตอนนี้หมายเลขสามสิบห้าต้องหนีครับเพราะว่าจิรัตน์วรรณรักษ์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดกำลังตามมาครับ
ใช่ครับตอนนี้นะครับเมื่อเช้านะครับ อุณหภูมิในสนามเนี่ยนะครับ สิบแปดองศาแต่ตอนนี้เราอุแล้วครับตอนนี้เราอุแล้วครับ
ระอุแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้สอนสิริเจริญสุขต้องหนีการไล่ล่าของหมายเลขสามสิบห้าครับคือณัฐพลปัญญาเครือครับ แล้วครับทีมจีรัตน์วรรณรักษ์ครับเข้าลายในมาครับโอ้โหบังไม่อยู่เลยครับ หมายเลขสามสิบห้าต้องหนีครับตอนนี้จิรัตน์วรรณรักษ์ตามติดขึ้นไปแล้วครับจิรัตน์วรรณรักษ์เข้าลายในครับขึ้นไปแล้วครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ ตอนนี้จิรัตน์ขึ้นณัฐพลปัญญาเครือไปแล้วครับ กล้องจับอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ จิรัตน์วรรณรักษ์ครับอิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
กำกำลังจะขึ้นแล้วครับล้มครับโอ้โหรถเสียหลักครับ
เอ้า ใครครับ โอ้โหต้องดูว่าใครหมายเลขสามสิบห้าครับณัฐพลปัญญาเครือเสียหลักนะครับตอนนี้หลุดไปอยู่ข้างทางแล้วครับกล้องมาจับอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับวิศ
ไม่เป็นไร ไปต่อได้ครับไปต่อได้ครับตอนนี้
เอาละครับตอนนี้ปกเป๊กสอนสิริเจริญสุขต้องหนีครับเพราะว่าจิรัตน์วรรณรักษ์มาแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับสำหรับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ หมายเลขสี่สิบเจ็ด ต้องหนีครับสอนสิริเจริญสุขครับอยู่ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าความเร็วของจิรัตน์วรรณรักษ์ต้องบอกว่า
ตอน ตอนนี้ความมานะครับอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งกับที่สองอ่าที่สองกับที่สามนะครับตอนนี้หมายเลขเจ็ดสิบสี่กับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ใช่ครับ แล้วเจ็ดสิบเจ็ดก็เข้าลายในเช่นเคยครับ
ระหว่างป๊อกเป๊กกับมีโม่นะครับ
เอาละครับนีโม่จะขึ้นป๊บเป๊กยังไงครับสอนสิริเจริญสุขสี่สิบเจ็ดครับต้องหนีการไล่ล่าของ นีนีโม่ครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ
ใช่ครับตอนนี้
เอาละครับกล้องยังจับอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบเจ็ดครับนีโม่ครับ นีโม่เดินลายนอกแล้วก็พับลายในเข้ามาครับ
ตอนนี้ ตอนนี้คู่ขี้กันขึ้นมาเลยนะครับระหว่างหมายเลข
ลายนี้เป็นไงครับโดนไหมครับโดนแล้วครับโอ้โห
โดนไหมครับ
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 โดนครับเรียบร้อยครับตอนนี้นีโม่จิรัตน์วรรณรักษ์ขึ้นหมายเลขสี่สิบเจ็ด
โดนแล้วครับ โอ
สอนสิริเจริญสุขขึ้น้ไปแล้วครับ
แต่ไปแบบสุดๆนะครับสำหรับน้องโป๊กเป๊กนะครับเมื่อเช้าแข่งขันไปแล้วหนึ่งรุ่นเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อมือด้วยนะครับโอ้โหยังขี่ได้ขนาดนี้
และแน่นอนครับกล้องยังจับอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับพอขึ้น
โอ้
สอนสิริได้แล้วครับทีนี้ต้องขึ้นไปตามใครครับหมายเลขสิบเก้าใช่ไหมฮะ
นับถือ
ซึ่งหมายเลขสิบเก้า
เป้าหมายเป้าหมายของหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดขั้นต่อไปคือหมายเลขสิบเก้านะครับ
แน่นอนครับตอนนี้กล้องยังจับอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดยังมองไม่เห็นนะครับหมายเลขสิบเก้าว่าอยู่ตรงไหนนี่ครับมาแล้วครับ
คำเป้าแล้วครับตอนนี้คำเป้าไปถึงหมายเลขสิบเก้า
มาแล้วครับหมายเลขสิบเก้านี่ก็ต้องหนีการไล่ล่าครับของหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่ายังมองไม่เห็นตูดหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดณตอนนี้นะครับ
กลุ่มหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ
มา
เมามานะครับกลุ่มหลังนะครับตอนนี้ตำแหน่งที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับ โอ้โหคันนำนี่หมายเลขสิบเก้านี่นำยาวเลยนะครับนำยาวเลย
หมายเลข ใช่ครับหมายเลขสิบเก้า
เจ็ดสิบเจ็ดตามมาเป็นอันดับที่สอง
หมายเลขสิบเก้านี้ต้องบอกว่าวิศรุตสนางามนะครับเป็นทีมเดียวกันนะครับอิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอส นะครับ
สี่สิบเจ็ดมาเป็นอันดับที่สามนะครับตอนนี้น้องป๊อกเป๊กนะครับ เมื่อเช้าแข่งไปแล้วหนึ่งรุ่นนะครับก็เกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อมือก็ยังขี่ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าน้ำอดน้ำทนน้ำใจ ของนักกีฬานี่สูงส่งจริงๆครับ
เอาละครับตอนนี้กล้องมาอยู่ที่หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ ที่สอนสิริเจริญสุขครับหลังจากที่ โดนไล่ล่านะครับแล้วก็ขึ้นไป
เอาครับตอนนี้ตอนนี้เรามาดูกลุ่มหลังๆกันบ้างครับคุณนัทครับตอนนี้ครับระหว่างหมายเลข หมายเลขสามสิบห้าหมายเลข เจ็ดสิบเก้านะครับตอนนี้โอ้โหฟัดกันยับเลยครับตอนนี้
ก็กลุ่มหลังๆยังคง
โค้งต่อโค้งเลยนะครับ
ยังคงไล่ล่าหาตำแหน่งกันอยู่แต่กล้องตอนนี้จับอยู่ที่ไหนเอ่ยนะจับอยู่ที่หมายเลขสามสิบห้าและเจ็ดสิบเก้ากลุ่มหลังแล้วครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
สามสิบห้าคือณัฐพลปัญญาเครือครับส่วนเจ็ดสิบเก้าคือเศรษฐพงษ์เมฆมนครับหรือว่าน้องอั๋นครับ
โอ้โหนี่ผมอยู่ใกล้ๆอาจารย์โยตรงนี้นะครับคุณชาคิดยืนลุ้นซ้ายลุ้นขวาครับโอ้โหนักแข่งในสังกัดก็ขี่ดีอยู่ด้วยนะครับ
ครับต้องบอกว่าเกมการแข่งขันนะครับตอนนี้หมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือหลังจากที่ออกตัวมาได้ดีนะครับแล้วก็ห้อยลงมาในช่วงกลางเกมนะครับต้องดูว่าหมายเลขสามสิบห้านั้นจะขยับขึ้นมาได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่
ตอนนี้หมายเลขเก้าสิบเก้าเราอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
หมายเลขเก้าสิบเก้ายังมองไม่เห็นในจอนะครับตอนนี้หมายเลขสิบกับหมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับหมายเลขสิบตอนนี้จะเป็น น้อง น้องอั้นครับ น้องอ้ำนะครับหมายเลขสิบและหมายเลขเจ็ดสิบเก้าเนี่ยนะ
อ่า เดี๋ยวเรามาทวนตำแหน่งกันดีๆครับหมายเลขสิบเก้า
หมายเลขเจ็ดสิบเก้าคือน้องอั๋นครับออ่างทั้งคู่เลยครับ
หมายเลขสิบเก้าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดตำแหน่งที่สองหมายเลข สี่สิบเจ็ดตำแหน่งที่สามนะครับตอนนี้ตามลำดับนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าที่สี่เป็นใครครับ ตอนนี้เริ่มทิ้งห่างกันบ้างแล้วนะครับตำแหน่งที่สี่นะครับถ้าดูนะตอนนี้นะครับจะเป็นหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับ จะเป็นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับคุณชายรัชชานนท์ ตำแหน่งที่ห้ากับหกก็ยังไขว้กันอยู่นะครับตอนนี้
เอาละครับมีการน็อกรอบเกิดขึ้นครับตอนนี้มีการน็อกรอบเกิดขึ้นครับหมายเลขสิบเก้า
น่าจะเป็น น่าจะเป็นหมายเลขสามสิบห้านะครับตำแหน่งที่ห้านะตอนนี้นะครับเท่าที่เห็นอยู่นะครับ
ครับหมายเลข
เดี๋ยวต้องดูผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หมายเลขสิบเก้าวิศรุตสารางามตอนนี้ไล่น็อกรอบนะครับ ไล่น็อกรอบมาแล้วครับหมายเลขสิบเก้าวิศรุตสารางามครับ ต้องเปิดทางให้หมายเลขสิบเก้าแล้วครับ
เปิดครับเปิดครับเปิดแล้วครับเปิดแล้ว ครับผมหมายเลขสิบเก้า
เอาแล้วครับตอนนี้รถเสียหลักอาการไปหนึ่งคันครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ
ธงเหลืองขึ้นครับเบอร์อะไรล้มครับเบอร์ธงเหลืองขึ้นทางด้านนู้น
กล้องกล้องจับมาอยู่ที่หมายเลขเก้าสิบเก้าครับรัชนนท์เสียหลักไปครับ
โอ้โหเสียเสียหลักล้มไปนะครับไม่รู้ว่าเสียตำแหน่งด้วยหรือเปล่าเสียหลักล้มไปแล้วไม่รู้ว่าเสียตำแหน่งด้วยหรือเปล่านะครับตอนนี้
ใช่ครับตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับ เสียตำแหน่งแน่นอนครับเมื่อกี้มีขึ้นไปแล้วหนึ่งคันครับ
เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดแห่งความมันอย่าง
เอาละครับเกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับในช่วงนี้กล้องจับมาอยู่ที่ผู้นำครับหมายเลขสิบเก้าครับวิศรุตสารางามครับหรือว่าน้องเหนือครับจากทีมอิปปอนไทยแลนด์
อย่างที่เรียนให้
เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเมื่อเช้านี้ตอนตีห้าเนี่ยอุณหภูมินะครับในจังหวัดมหาสารคามนี้สิบแปดองศาแต่ณตอนนี้ผมว่าน่าจะเดือดไปถึง ห้าสิบองศาแล้วนะครับความร้อนแรงในสนามของสนามอีฮงมดแดงของเราในที่นี้นะครับ
ใช่ครับตอนนี้ต้องกลับไปจับอยู่ที่รัชชานนท์ครับตอนนี้ รัชชานนท์ศรีปัดครับหลังจากที่เสียตำแหน่งไปครับตอนนี้กำลังไล่ล่าครับกล้องเห็นแล้วครับตอนนี้รัชชานนท์ศรีปัดครับเพราะว่าต้องหนีการน็อกรอบของหมายเลขสิบเก้าด้วยครับวิศรุตสารางามครับ
ตอนนี้หมายเลขสิบเก้าก็ไล่น็อกรอบเพื่อนๆนะครับที่ หลบหน่อยครับพระเอกมาครับต้องให้เขาเป็นพระเอกเลยครับสำหรับสนามนี้นะครับณตอนนี้นะครับหมายเลขสิบเก้าของเรา
เอา ต้องบอกว่าหมายเลขสิบเก้านั้นขี่ตอนนี้ฟอร์ม ค่อนข้างที่จะร้อนแรงเลยทีเดียวครับสำหรับน้องวิศรุตสาลางามครับ
ร้อนแรงมากๆนะครับ หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บนะครับตอนนี้เมื่อเช้าได้สัมภาษณ์คุยกันหลังไมค์ก็บอกว่าก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ยังขี่ได้ขนาดนี้สุดยอดจริงๆ
ได้ครับตอนนี้กล้องจับมาที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่งครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับหรือว่านีโม่ครับ
อันนี้เป็น เป็นตำแหน่งที่สองอยู่นะครับตอนนี้
จาก อ๋อนั่นแหละครับ น่ากลัวเลยทีเดียวครับสำหรับทีมนี้นะครับทีม เค ที เอ็ม Ippon Thailand เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
ครับผมก็ผ่านหน้าไปตรงนี้ครับสำหรับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ นี่กำลังจะผ่านทางหน้าโฆษกของเรานี่นะครับวิ่งผ่านไปแล้วนะครับตำแหน่งที่สองของมิโม่นะครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้หมายเลขสิบเก้านี่ไล่นักรอบเป็นว่าเล่นเลยนะครับตอนนี้ เร็วจริงๆเร็วแรง ไม่รอใครจริงๆครับ
ต้องบอกว่าเป็นวันของเขาเลยครับตอนนี้ไล่นอกรอบนะครับตอนนี้ไล่กำลังไล่ นอกรอบหมายเลขเก้าสิบเก้าคือรัชนนท์ศรีปัดครับ
โอ้โหรัชชัน
ต้องหลบให้ครับ
นัชชานนท์นี่ก็ยังมีตำแหน่งอยู่นะครับน่าจะอยู่ตำแหน่งที่ท้ายๆหน่อย
เอาละครับธงน้ำมนต์ธงน้ำเงินครับโบกให้รัชนนท์ครับต้องเปิด ให้หมายเลขสิบเก้าขึ้นไปครับ
เดี๋ยวคงเปิดครับเดี๋ยวคงเปิดหาจังหวะเปิดอยู่ครับเพราะรับธง น้ำเงินไปแล้วคงต้นต้องเปิด เปิดแล้วครับเปิดให้แล้วไปแล้ว
ต้องหาจังหวะหลบครับ เอานะครับหลบให้แล้วครับตอนนี้หมายเลขสิบเก้าก็ขึ้นมาครับ วิสรุตสาลางามครับ
ท่านผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่า เเวลาในแข่งแข่งขันในสนามนี่นะครับว่าเอ๊ะธงน้ำเงินคืออะไรนะครับธงน้ำเงินเนี่ยแสดงให้รู้ให้เห็นว่า รถที่เร็วกว่าหรือตำแหน่งที่เขาดีกว่านะครับจะเข้ามานอกรอบเรานะครับว่านักแข่งที่ขับช้ากว่าหรือตำแหน่งที่ต่ำกว่าน่ะต้องหลบให้ ผ่านไปแล้วสิบสองนาทีนะครับตอนนี้ หมายเลขสิบเก้าก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับ สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับตามตำแหน่งนะครับ
ครับต้องบอกว่าที่หนึ่งและที่สอง
ก็ ช่วงนี้ก็เหมือนห่างๆแล้วเหมือนห่างๆแล้ว
ที่หนึ่งและที่สองนำค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่นะครับ ต้องบอกว่าแฟนๆของหมายเลขสิบเก้าวิศรุตสรางามและยังมีแฟนๆของหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดด้วย นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ต้องขี่คุมครับ ต้องขี่คุมครับเพราะว่าคะแนน สะสมนั้นเป็นผู้นำอยู่ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมารวมคะแนนอีกทีนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำปี ส่วนแชมป์ประจำสนามนั้นใครก็ต้องการนะครับที่ลงทำการแข่งขันทุกคนต้องการเป็นแชมป์ประจำสนามครับ
ครับและแน่นอนครับเกมการแข่งขันเนี่ยเมื่อต่อสู้กันไปนะครับก็ต้องมีผู้ชนะนะครับและตอนนี้ผู้นำก็ยังเป็นหมายเลขสิบเก้าต้องจับมาอยู่ที่กลุ่มหลังอีกครั้งหนึ่งครับ
และ ครับผมส่วนหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนั้นก็อย่างที่บอกนะครับก็ตามมาห่างๆขี่คุมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
นี่ครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ ธีรัตน์วรรณรักษ์ครับจาก เค ที เอ็ม Nippon Thailand เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
โดดแซงโดดแซงเนินเลยนะครับน็อกรอบ
แน่นอนครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับนักแข่งในรุ่นนี้นะครับ
ครับผมตอนนี้
ในรุ่นเอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี ครับ
ตอนนี้ก็กระจัดกระจายนะครับตำแหน่งต่างๆเดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูอีกทีนะครับ
เกมการแข่งขันยังไม่หมดครับยังไม่หยุดนะครับกล้องยังจับอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับหรือว่าน้องนีโม่ครับ หลังจากที่ได้แชมป์ไปแล้วในรุ่นจูเนียร์นะครับ
ครับผม
วันนี้เขากลับมา สร้างความ สุดยอดให้กับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี ครับ
ครับตอนนี้กล้องของเราก็จับอยู่ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
และต้องขอขอบคุณครับขอบพระคุณครับรถจักรยานยนต์
แต่
Honda ครับ พี ที ที Lubricant ครับเครื่องดื่มตาสิงห์ครับอย่างรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ครับโชคอัพแกสซี่ครับมอเตอร์สปอร์ตทีวีโชคอัพ วาย เอส เอส ครับสานี่ไทยยนต์ครับรถขุดครับไทยแลนด์เซอร์กิตครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับผลการแข่งขัน
ผลการแข่งขันตอนนี้ยังจับอยู่ที่หมายเลขสิบเก้าครับ
ก็ยังเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับที่นำอยู่ สิบเก้าที่นำอยู่นะครับ
ต้องบอกว่าการขับขี่ของวิสรุตสลางามวันนี้นะครับ แสดง พละกำลังและก็ความสามารถออกมาได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ ที่ที่เรียกกันว่าเป็นสนามปล่อยของเหลืออีกสองรอบสนามครับสำหรับหมายเลขสิบเก้า
เหลืออีกสองรอบสนามครับสำหรับวิสรุตสาลางามครับ
หมายเลขสิบเก้านะครับเหลืออีกสองสนามเอ้ยสองรอบสนาม
นี่ นั่นฮะโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับวิสรุตสาลางาม
ที่สองก็ยังเป็นของหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดมีโม่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ยังไม่
เราพาท่านผู้ชมกลับมาสู่รายการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross สองพันยี่สิบ นัดชิงชนะเลิศณสนามอีฮง มดแดงมอเตอร์นะคะ ก่อนอื่นเลยกราบขออภัยท่านผู้ชมจริงๆมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆค่ะกับกระแสไฟที่ขัดข้องทำให้สัญญาณขาดตอนไปชั่วขณะหนึ่งนะคะตอนนี้สถานการณ์กลับมาสู่สภาวะปกติแล้วเราขอนำท่านผู้ชมกลับมาสู่ พิธีมอบรางวัลณบนโพเดียมนะคะสำหรับในรุ่นของ MX สองห้าศูนย์ เอ่อเกรซีนะคะขออภัยเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณชาคิดลุ่งสุวรรณผู้แทนบริษัท เอ พี Honda อดีตแชมป์ห้าสมัยนะคะให้เกียรติมอบรางวัลในรุ่นของเกรซีค่ะเชิญคุณนัทค่ะ
ครับลำดับที่ห้าครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับรัชชานนท์ศรีปัดครับจากอำนาจเจริญครับ ต่อไปครับอันดับที่สี่ครับหมายเลขสามสิบห้าครับณัฐพลปัญญาเครือครับเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับลำปาง อันดับต่อไปครับอันดับที่สามครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดวิทย์ สอนสิริเจริญสุขครับ หรือว่าน้องปกเป๊กครับจากจันทบุรีครับ ต่อไปครับอันดับที่สองครับนีโม่ครับจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ อิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอ็กซ์ ประทุมธานี และก็แสดงความยินดีครับกับหมายที่หนึ่งครับสิบเก้าครับวิสุทธิ์ตรางามครับจากอิปปอนไทยแลนด์ เอ็ม เอ็กซ์ ครับสุรินทร์
แล้วขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยท่านธงชัยวงศ์สวรรค์ให้เกียรติให้เกียรตินะคะมอบรางวัลแชมป์ประจำปีให้กับน้องจิรัตน์วรรณรัตน์ค่ะ
และนี่คือแชมป์ประจำปีครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ทู ซี นีโมจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ
เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะบนเวทีแล้ว